สวัสดีค่ะ อาบน้ำเพิ่งเสร็จ มาจ้ะ ดึกดึกเที่ยงคืนพอดี ไป อะไรอะไทยแฟร์มา นี่ กุ้งเผา อืม นี่ ก็ได้หมูปิ้ง ลูกชายบ่กิน <laughs> ก็ได้ อย่างนี้ ไส้กรอกจ้า ไส้กรอกอีสาน กับไส้กรอกวุ้นเส้น มาสองไม้อ่ะวางไว้นี่ อืม ดีคักว่านี่เนาะ นี่ หอย นี่ หอย นางรม ทำเป็นแบบใส่ซอสจ้ะ สามตัว อืม นี่ หอยนางรมปลาตัวแบบใหญ่ๆแบบนี้เลย เต็มซ้อนเลย อืม อืม คำเดียวเลย อืม ดี อืม เนี่ย ไม่ใหญ่หัวเจ้าคือกระเซิงแต่ไม่ใหญ่ เนี่ย อืม ดี แบบ ใส่กรอก มันเป็นแบบ อืม ใส่กรอกอีสานนั่นแหละ มันแบบไทยแฟร์ ขายแต่หมกหุ่ง ปิ้งไก่ไข่ขาหมู ข้าวผัด กุ้งย่างหมึกย่าง ชากาแฟมีเบิดซุอย่าง น้ำจิ้มเขาให้มา กุ้งเผา ให้มาสองรส นี่ เป็นแบบพริกสีเขียวกับพริกสีแดง เห็นไหม เห็นปะอ่ะ นี่ แกะกุ้งก่อน กุ้งเผา น้ำจิ้มสีเขียวก่อน นี่ จุ่มลงไป อืม อืม แซ่บ ดี มันเป็นสีแดง นี่ อืม หัวกุ้งเผาก็ดี ตัวนี้ หัวแบบ โอ้ย ตัวนี้ไข่หัวแบบ เยิ้มๆเลยอะ เสียงดูดหัว มาหลุด จุ่มหัว อืม สีเขียวก็เปรี้ยว เราชอบกินติดหวาน อืม อืม ดี เนาะไข่กรอบ วุ้นเส้น มึงกะเป็นแบบไหน เป็นแบบนี้ อืม ดี เนี่ย หอยนางรม ตัวนั้น ดี มาก เนี่ยจุ่ม จุ่มกุ้ง มาแล้ว ไปเอาสิ่งนี้มา ส้มตำ บ่แม่นส้มตำยายเพิงเด้ แต่ว่าเป็นแบบเลียนแบบจ้ะ บ่ฮู้ว่า บ่เคยกินส้มตำยายเพิงเหมือนคือกัน แบบเขากำลังฮิตนะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่ารสชาติมันเป็นแบบใด แต่ว่านี่ได้แบบเลียนแบบมา เบิ่ง เบิ่ง นี่ หลายบ่ แบบเต็ม อืม ลองชิมเบิ่ง รสชาติเป็นแบบใด นี่ ตอนเป็นแบบใหญ่ๆแบบนี้ นี่ เบิ่งตอนบักหุ่ง เบิ่ง นี่ ใส่ตู้เย็นไว้ เอาออกมากิน ซดน้ำนำ อืม กรอบ หวาน อืม เนี่ย เบิ่งตอนบักหุ่ง <laughs> อืม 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 ได้ยินเสียงอะไรนี่ปะ เสียง นั่นก่อน เสียงแบบ กรอบมากอ่ะ อืม หวาน มีเปรี้ยวนิดนึงแล้วก็มีเค็มนิดนึง เผ็ด แต่ว่าหวานนำ บ่ฮู้ว่าคือ ส้มตำยายคือ ตำบักหุ่งยายเพิงบ่นะ เขาก็อาจจะเลียนแบบมาก็ อืม อืม ดี ลองไปสิ โอ้ยอืมอืม เค็มอันเนี้ย เนี่ย ไส้กรอก กินกับตำบักหุ่ง เวลาเที่ยงคืน ดี ไส้กรอกใส่ลงไป อืม ผักผัก ผักของเราเอง กัดมือของ ไส้กรอกอันนี้ที่สาม ได้ ไส้กรอกวุ้นเส้นเพิ่มแบบ มีมันอ่ะ อืม อืม ดี ผู้ใดมักกินหวานเนี่ย ต้องถือใจสิ่งนี้ ส้มตำเลียนแบบ <laughs> เขาก็อยู่ไกลเนาะมันหากินยาก ไผรับหิ้วมาขาย ของมาเลเซีย มันยังกินได้บ่เนาะ อืมตอนบักหุ่งเพิ่น เบิ่งสี อืม ตอนบักหุ่งแบบนี้นะ แบบเป็นเหลี่ยมๆเลย ถูกใจไส้กรอกอีสานมาก อืม ครับ ผัก ซื้อ อาหารอีสานกินเข้ากันมันแซ่บเนาะ ป๊าดเบิ่งตอนตอนนี้ อืมกรอบ ฮู้ว่ามันเป็นหยังมันคือกรอบ เผ็ดตอนไง แล้วก็ ใส่ตู้เย็น มันก็เลย กรอบ อืม มึง ฉันหาเห็ดเนี่ยอืม กุ้ง พอเรากินเราก็บ่รู้หรอกว่าว่ารสชาติเพิ่นเป็นแบบใด แต่ว่าเพิ่นอาจสิ แกะสูตรมาให้มันแบบใกล้เคียงอิหยังประมาณนี้นะ แม่นบ่ นี่ กุ้ง จุ่มลงไป อืม ดี ตำบักหุ่งตอนเที่ยงคืน สั่ง ข้าวนำ อืม อืม ไส้กรอก อีสาน ไป <laughs> เดี๋ยวเว้าเรื่องตลกให้ฟัง ไปไทยแฟร์ว่าสิซื้อดักแด้ กับ จิ้งหรีดสีดำแหม เออบ้านเราเอิ้นอิหยังจิหล่อ บ้านตู่ข้อยเอิ้นจิหล่อ ว่าสิซื้อ ผัว ย้าน เลยบ่ซื้อ ผัวย้าน ผัวเธอกินอิหยังเนาะ เขาบ่เคยเห็น บ่ได้บุลลีอาหาร กันดอก เนาะ แต่ละ ประเทศ อาหารการกินมันก็ต่างกันเนาะ แม่นบ่ ไปแล้วจ้ะ